ครับเข้าสู่ช่วงวิวัฒนาการของวาฬตัวน้อยนะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารของคริปโตกับบูมเบิร์กกันบ้างดีกว่านะครับ Binance อาจใช้จ่ายกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ในปีนี้สำหรับดีลของ Cz นะครับที่ Cz ได้กล่าวไว้เนาะ เมื่อประมาณวันที่ เจ็ด ตุลานะครับที่เขาได้ให้สัมภาษณ์กับบูมเบิร์กเนาะผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของ Binance ก็คือตัว Cz นั่นเอง กล่าวว่าการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิตอลที่ใหญ่ที่สุดในโลกอาจใช้เงินมากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ในการซื้อกิจการและการลงทุนในปีนี้ แม้ว่าจะมีการก่อตัวของฤดูหนาวนั่นเขาหมายความว่าคือจะเป็นช่วงขาลงที่ตลาดมันเยือกเย็นนั่นเองอ่าผมจะไม่อ่านตรงตัวนะ เพราะว่าพอแปลเป็นภาษาไทยแล้วมันจะค่อนข้างที่จะแปลกๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านสรุปนะครับที่ผมได้อ่านมาแล้วเนาะ โดย Binance นะ Cz ได้ทุ่มเงินกว่า สามร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์นะครับ ถึง หกสิบเจ็ด โครงการ ถึงปีนี้นะครับ ทั้งปีนี้นะ เทียบกับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์สำหรับ เจ็ดสิบสาม โครงการในปี สองพันสิบสี่ นะ ซึ่งไม่ได้คำนึงถึงการลงทุนมากกว่าอีก สองร้อย ล้านดอลลาร์ในบริษัทสื่อ Forbes นะครับ และอีก ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ในการจัดหาเงินทุนสำหรับ Elon musk ในการเข้าซื้อกิจการ Twitter เนาะ ซึ่งอาจมีผล ในปีหน้าหากการดำเนินการนี้เสร็จสิ้น ก็อย่างที่ผมบอกไปครับ เมื่อเดือนที่แล้วที่ Elon musk เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะไม่ซื้อในส่วนของดีลกับ Twitter แล้ว ซึ่งผมบอกว่า Elon musk ยังไงก็อาจจะมีการเข้าซื้ออย่างแน่นอน แต่ว่าอาจจะดึงเชงรอไว้ก่อน เพราะว่าอาจจะยังไม่พร้อมนะครับ ในส่วนของที่ Elon musk ที่ผมมั่นใจว่ายังไงเขาก็ต้องซื้อ ก็อย่างที่ผมได้บอกไว้ในคลิปนั้นเมื่อเดือนที่แล้วนะ บอกว่าการที่ Elon musk จะเข้าไปซื้อเนี่ยมันไม่ใช่แค่เงินของเขาคนเดียว มันมีเงินของนักลงทุนหลายๆคน ที่ต้องการอยากจะให้ Elon musk ซื้อ Twitter เพื่อที่จะอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่าง Cz เนี่ยเพื่อที่จะให้ข่าวของคริปโตหรือข่าวของเขาเนี่ยขึ้นหน้าหนึ่งในส่วนของ Twitter นะ เพื่อที่จะจับจองสิทธิ์ในตรงนั้นก็เลยต้องมีการระดมทุนให้ของ Elon musk ด้วย เพื่อเป็นอีกกำลังหนึ่งนะครับที่ Elon musk จะได้นำเงินตรงนั้นเข้าไปซื้อ Twitter และเขาก็ได้ในส่วนของการโปรโมทเหรียญคริปโตของเขาหรือว่าเขาเขาขึ้นหน้าฟีดของ Twitter นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับว่าการยื่นหมูยื่นแมว แล้วก็เป็นส่วนของคนที่ชอบคริปโตอย่าง Elon musk แล้วก็ Cz แล้วก็ในส่วนของอีกหลายๆคนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ขายไปตอนนั้นก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ ซื้อเก็บไว้ในตอนที่ราคามันลงอีกรอบหนึ่งที่อยู่ประมาณสัก สอง บาทก็ได้นะครับ อาจจะเก็บไว้นะครับ เพื่อรอวันที่Elon muskเข้าไปซื้อได้จริงๆเนาะอ่ะไปที่ข่าวต่อไปกันเลยครับ คู่แลกเปลี่ยนของ shibainu และก็ เอส โอ แอล ใหม่รองรับโดย Kraken Exchange เนาะ โดยการแลกเปลี่ยนนะครับ cryptocurrency ของ Kraken ได้เพิ่มคู่การซื้อขายระหว่าง ustc เอ่อเอ่อโทษทีครับ ยู เอส ดี ที สำหรับตัว shibainu แล้วก็ Solana อ่าแล้วก็ เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ นะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ ที แซด นะครับ แล้วก็ Mana นะครับ แล้วก็ เอ วี เอ็กซ์ และโทเค็นอื่นๆตามประกาศของวันศุกร์เนาะ อ่าหนึ่งในแพลตฟอร์มการซื้อขายสกุลเงินดิจิตอลชั้นนำนะครับ ได้รองรับเหรียญ Stablecoin ที่ได้รับความนิยมที่สุด ในเดือนมีนาคม สองพันสิบเจ็ด นะช่วงต้นเดือนมกราคม สองพันยี่สิบ การแลกเปลี่ยนยังประกาศรายชื่อนะครับ ตัว ยู เอส ดี Coin นะครับก็คือตัว ustc นั่นแหละ แล้วก็ในเดือนเมษายน สองพันสิบเจ็ด เนาะ Kraken ได้เปิดตัวการสนับสนุนสำหรับการซื้อขาย Margin ในส่วนของ ยู เอส ดี ด้วยนะอ่ะในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบ ก็ได้เริ่มรองรับนะครับ ustc Blockchain ของ Ethereum เนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีคู่เทรดใหม่ของชิบะขึ้นมาแล้วเนาะก็อาจจะทำให้ราคาของชิบะเนี่ยขยับขึ้นลงได้มากกว่านี้ก็ได้เพราะว่ามีคู่เทรดใหม่ๆเริ่มขึ้นมันหมายความว่าส่วนต่างของการทำกำไรมันก็จะมีมากขึ้นนั่นเองบางคนก็อาจจะตอนนี้อาจจะทำกำไรในส่วนของชิบะแล้วก็ บี เอ็น บี หรือว่าชิบะ ustc ustc มันจะมีผลกำไรคือการขยับราคาที่แตกต่างกันยิ่งมีคู่เทรดมากเท่าไหร่เนาะมันก็จะยิ่งบางคนก็จะหาช่องว่างในการทำกำไรได้มากขึ้นเท่านั้นนะเพราะว่ามันไม่จำเป็นที่เราจะต้องใช้สกุลเงินสกุลเดียวในการแลกเปลี่ยนมันก็เป็นข้อได้เปรียบของการเล่นคริปโตนั่นเองเนาะ ก็ไม่ข่าวดีข่าวดีนึงสำหรับตลาดคริปโตที่เป็นภาพรวมเนาะบราซิลนะครับเตรียมรับ bitcoin เพื่อเป็นช่องทางในการชำระภาษีอสังหานะคำว่าอสังหาเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นตลาดที่ใหญ่เลยนะนั่นหมายความว่าตลาดอสังหายกตัวอย่างเช่นของไทยหรือของจีนเนี่ยที่มีมูลค่าเป็นแสนแสนล้านเนี่ย มันก็นั่นคือจำนวนเงินแสนแสนล้านเลยนะโดยเฉพาะบราซิลเนี่ยอาจตัวเลขของอสังหาของบราซิลก็ไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่นะเพราะว่าเราก็ไม่ติดตามส่วนของตัวเลขเนาะแต่ว่าตลาดอสังหาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่ถ้าเกิดมีการใช้คริปโตเนี่ยในการสามารถชำระได้นั่นหมายความว่าจะมีการใช้จ่ายในส่วนของ cryptocurrency เป็นจำนวนมากเลยนะอ่าแล้วทีนี้นะครับก็จะทำให้ cryptocurrency ได้รับความนิยมมากขึ้นแล้วก็ราคาอาจจะดีขึ้นไปมากกว่านี้ก็ได้โดยเมืองริโอเดนาเจโรนะครับแห่งบราซิลกำลังมองหาบริษัทด้านคริปโตเพื่อช่วยเหลือในการจัดทำระบบจ่ายภาษีอสังหาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามคำสั่งที่ถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด นะครับโดยนะครับสิ่งนี้ได้รับอนุญาตให้ผู้ เสียภาษีเนี่ยใช้คริปโตควบคู่ไปกับเงิน fiat หรือคือเงินสดเนี่ยนี่จะเป็นครั้งแรกของโลกนะครับที่รัฐบาลเปิดรับชำระภาษีโดยอสังหาริมทรัพย์นะครับโดยเป็นคริปโตได้นะ โดยเขาก็ได้คาดการณ์ไว้ว่าผู้ที่เสียภาษีเนี่ยสามารถชำระเงินสกุลอื่นๆได้นอกเหนือจาก bitcoin อาจจะมีการเปิดตัวสกุลเงินอื่นเข้ามาในอนาคตนะและจะมีการเปิดใช้การจ่ายภาษีอื่นๆนอกจากอสังหาในอนาคตอีกด้วยเนาะ โดยบริษัทที่จะได้รับการว่าจ้างเนี่ยจะต้องมีการตั้งอยู่ในเมืองของเมืองเมืองนั้นนะก็คือของบราซิลเองก็และก็จะต้องปฏิบัติตามกฎของกลตของเขาทุกอย่างนะโดยบริษัทที่ว่าจ้างจะต้องทำการ ชำระบริการสกุลเงินดิจิตอลและแปลงเงินดิจิตอลนะให้เป็นเงินสดเป็น fiat ก่อนที่จะโอนไปยังรัฐบาลนั่นหมายความว่าบริษัทที่จะเข้ามาลงทุนนะครับหรือว่าเป็นบริษัทที่จะได้รับการว่าจ้างเนี่ยพอได้รับสกุลเงินดิจิตอลจากคนที่เสียภาษีมาแล้วจะต้องแปลงสกุลเงินดิจิตอลนั้นนะให้กลายเป็นเงินสดก่อนแล้วเอาเงินสดนั้นไปจ่ายกับรัฐบาลนั่นเองสิ่งนี้หมายความว่าไง สิ่งนี้จะลดความซับซ้อนนะครับของรัฐบาลลงไปได้มากเลยที่เขาจะเอาไปแลกเองใช่ไหมก็ให้ภาระตรงนี้ตกไปส่วนของบริษัทที่ว่าจ้างหรือบริษัทคริปโตที่เป็นคนที่ได้รับการว่าจ้างเนี่ยแปลงเงินไปให้เขานั่นคือข้อได้เปรียบไปข้อหนึ่งนะคือมันจะไม่มีความผันผวนเรื่องของการขาดทุนหรือกำไรนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือจะเริ่มจะปิดช่องทางในส่วนของการ ฉ้อฉลหรือว่าฉ้อโกงหรือว่าการ เรียกว่าการทุจริตคอร์รัปชันเองเพราะว่าสกุลเงินดิจิตอลมีความผันผวนถูกไหมสมมติว่าเขารับมาประมาณนี้อาจจะบอกโอ้บางคนอาจจะเออพอโอนไปถึงรัฐบาลกำลังจะทำการโอนเลยนะกำลังจะทำโอนหนึ่งนาทีปุ๊บโอ้โหราคามันลงเงี้ยรัฐบาลเฮ้ยฉันขาดทุนไม่ได้ละแบบนี้ก็ให้บริษัทเก็บตัวแปลงเป็นเงินสดมาเลยแล้วก็ค่อยโอนมาก็เป็นการปิดช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะรอบคอบดีเหมือนกันนะแบบนี้ โดยเขาก็ได้บอกว่า ริโอเดโนเดจาเนโรเป็นเมืองระดับโลกครับดังนั้นเราจึงติดตามเทคโนโลยีและความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจครับในจักรวาลของสินทรัพย์ทางการดิจิตอลนะเรามองไปสู่อนาคตเราต้องการที่จะเป็นเมืองหลวงแห่งวัฒนธรรมและเทคโนโลยีของประเทศเมืองของเราเป็นเมืองแรกในบราซิลที่เสนอการชำระเงินประเภทนี้แก่ผู้เสียภาษีอันนี้ก็เป็นอะไรที่มันค่อนข้างดีเลยนะถ้าเกิดว่า มีการทำแบบนี้ไปนะครับนอกจากบราซิลแล้วเนาะก็จะอาจจะมีประเทศอื่นๆกลับมาใช้สกุลเงินดิจิตอลในการจ่ายภาษีด้วยก็ได้แม้ก็เป็นไอเดียที่ค่อนข้างที่จะใหม่นะแต่ว่ามันจะพอเปิดใช้งานจริงๆแล้วมันจะตกอยู่ที่ตัวเลขประมาณเท่าไหร่ก็คงอาจจะมีการอัปเดตนะถ้าเกิดมันมี ตัวเลขที่มากเนี่ยก็อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับตลาดคริปโตก็ได้นะ ข่าวต่อมาครับเว็บเทรดคริปโตรุ่นเก่าอย่าง blockchain dot com ได้รับใบอนุญาตในสิงคโปร์แล้วเนาะ กระดานเทรดคริปโตยุคบุกเบิกอย่าง blockchain dot com กลายเป็นอีกหนึ่งบริษัทล่าสุดที่ได้รับอนุญาตของธนาคารกลางสิงคโปร์เพื่อบริการ Digital Payment Token ในประเทศแล้วนะอ่าการได้รับอนุญาตของ blockchain dot com เกิดขึ้นหลังจาก Coinbase ได้รับอนุญาตในใบเดียวกันหลังจากแบงก์ชาติสิงคโปร์ Monetary หรือ เอ็ม เอ เอส เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาที่ผ่านมานะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับและก็ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนในการลงทุนแต่อย่างใดเป็นเพียงแค่การบอกกล่าวข่าวสารในเรื่องของคริปโตเพียงเท่านั้นสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย